เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เนะี่ยเราก็ยังอยู่ในเกมคาบาวกันเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลุยดันเจียนหาตังกันอีกแล้วครับผมไม่โอ้โยวนกลับมาอีกแล้วโดยรอบนี้เนี่ยเราจะลงเป็นเจ้าดันเขา8 5ตัวนี้กันทั้งหมด240รอบเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูรอบการลงดันกันก่อนมาที่ความสําเร็จนะครับแล้วก็ไปที่ดันเจียนโดยรอบการลงของเจ้าดันตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ลงไปทั้งหมด2 8 1 0รอบแล้วนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเนี่ยผมก็มีอะไรจ แจมมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ คาบาวอินฟินิตคอมโบนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนําเลยนะครับร้านลิสแมนช็อปโน .1 นเรื่องการให้บริการเติมเกมะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนําต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับลิสแมนคอยที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชําระนานสูงสุด10เดือนตลอด24ชั่วโมงเลยเครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ลิสแมนช็อปเท่านั้น ทีนี้เริ่มต้นนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในส่วนไอเทมดรอปกันก่อนดีกว่าเนี่เหมือนเดิมเลยเนาะโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อเขเรียกว่าลูนประจําดันเจี้ยนด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าลูนสเต็งตัวนี้นั่นเอง ส่วนชุดอาวุธแล้วก็ปคุมเนี่ยอันนี้ผมบอกได้เลยว่าตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันขายไม่ได้อยู่แล้วแต่ยังมีของแรงอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจาะแดงหรือว่าเจาะมีเดียมเนี่ยก็มีด้วยแล้วก็เมอร์ไซส์บลูนะครับเมอร์ไซ์ R W สามรวมไปถึงนะครับเจ้ดาดันตัวนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของแหวนบอสด้วยแล้วก็จะมีเป็นเม็ดเจมนะครับรวมไปถึงเจ้าแหวนคลีบวก2ด้วยซึ่งรายละเอยียดของดันเจี้ยนเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราไปลุยดันเจี้ยน250 รอบกันเลยดีกว่า Let's go. My lane fast, call it high speed I've been working hard, yeah, I've been working nightly If you think you'll win, ha, not fucking likely I be taking shots, yeah, cold-blooded icy Watching numbers grow is what I call sightseeing In the front row, run it up when they hype me The following grows, they know how to ignite me Call me CEO, I've been running shit right, see And I ain't playing games, I create my own lane Making pleasure out of pain, uh Turning losses the gains. I'm the boss. I'm making change. I've been rocking this exchange, uh Popping off and risking things. Gonna make a fucking name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. greatness. I just wanna be Going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent and it's only a percent i'm gonna take shots if i miss off forget it i'll take a fat loss just to learn all this in it i'm taking snapshots learning how to fall and get it i'm getting back up always stand tall don't sweat it i never back up i don't miss a thing i regret it i'm always learning you could call me academic i'm always working never been apathetic bad energy is like a poison Needs a man a septic <laughs> โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบ240รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเราได้เจาะกลางมาเม็ดนึงด้วยแต่ว่ามอไซค์เนี่ยไม่ออกเลยนะเจาะแดงก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับรวมไปถึงแหวนคลีเนี่ยโอ้ไม่ได้สักวงเลยทีนี้ก่อนอื่นนะครับผมว่าเราไปดูรอบการลงดันกับสเตตัสกันหน่อยดีกว่าเนี่ยไปที่ความสําเร็จนะครับดันเจียนแล้วก็เจ้าตัวนี้สามพัน 50รอบครับผมโดยสเตตัสที่เราจะได้จากเจ้าดันตัวนี้นะครับก็คืออันนี้เป็น MP เนอะบวก MP เป็นหน่วยเลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกือบลืมบอกไปเลยก็คือเจ้าดันขาว85เนี่ยเวลาเราตีมอนเตอร์ในดันมันจะมีโอกาสดรอปเป็นดัน105มาด้วยนะครับนี่ได้มา88อันเลย ทีนี้เริ่มจากอันแรกเนะครับเรามาดูใน่วนสร้อยลีซิตบวกหนึ่งกันดีกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เส้นละ88เจมเนะครับสองเส้นรวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่176เจมนั่นเองทีนี้อันต่อมานะครับก็คือเจ้าหูเดฟบวก2อันนี้เนี่ยได้มา2อ,อันเหมือนกันอันละโอ้โหเดี๋ยวนะมึงเหลือ14หรอวะสองอันรวมกันเหลือ28เจมนะครับต่อมาเนี่ยเป็นเข็มขัดเนะครับเจ้าดาันตัวนี้มีเข็มขัดตัวแปลงด้วยเส้นละ48เจมเลยได้มา5้เส้นเนี่ยอยู่ที่240 บอสประจําดันเจียนไม่โอ้โหได้มาอย่างเยอะตอนนี้อยู่ที่หกสิบเก้าเจมรวมแล้วร้อยห้าสิบสองบอกเลยว่าของแต่ละอย่างโคตรถูกทีนี้มาที่ลูนกันมากดีกว่าลูนประจําดันเจียนได้มาสี่อันนะครับอยู่ที่หกสิบสี่เจมและยังไม่หมดท่านผู้ชมยังมีโซนจอก,กลางด้วยไม่โอ้โหกูเหลือ,อยู่หกร้อยกว่าเจ็มเนี่ยนะทีนี้เรามาดูในโซนพวกหินกันมากดีกว่าโดยเริ่มจากออฟโม่นะครับตอนนี้เนะี่ยอยู่ที่เม็ดละสองเจมเท่านั้นนะครับ ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นออฟฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เม็ดละ3เจมนะผู้ชมและสําหรับหินบวกส้มเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่เม็ดละ8.9จเเจมเลยนะครับส่วนเจ้าบวกแดงเนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ที่เม็ดละ13.9เมจุเจมเลยนะผู้ชมทีนี้ต่อมาอีกอันนึงเกือบลืมไปเลยก็คือเจ้าดันตัวนี้นะครับนี่อ่ะลงทะเบียนใหม่ราคาอยู่ที่อะไรยี่ห้าเจมเอาตามนี้เลยก็จะได้อยู่2,200้เจมนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูในส่วนต้นทุนกันบ้างดีกว่านะครับโดยเริ่มจากเจ้าดาบวอลก่อนเลยเนี่เจ้าตัวนี้นะครับก็ให้เอา2999 9, 9, 9, 9แล้วก็เอามาหารนะครับก 6, 6, 6, ับ 566M ก็จะได้เหลียกันเมเนี่ยอยู่เดี่ยง53เจมพอดีเป๊ะเลยนะครับ ส่วนราคาเจ้าวัตถุดิบในการครับใบดันตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่อันละ13เจมนะครับโดยการครับใบดัน1ใบเนี่ยมันจะให้หินตะตน2เมตดนะครับนั่นก็คือ2แสนนั่นเองแล้วที่เราคิดไว้เมื่อกี้นะครับ M 1มันเท่าไหร่53เจมเนาะเท่ากับว่า2แสนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10. จด 6เจมนั่นเนีนะครับแล้วก็บวกวัตถุดิบในการคราฟดันเข้าไปอีก13เจมรวมแล้วต้นทุนอยู่ที่รอบละ23.6เจมนะครับเสร็จแล้วก็เอามาคูณอีก240รอบแบบนี้ครับผมโดยต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่หรเจมนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าต้นทุนค่อนข้างน้อยเลยเนีครับ ทีนี้เนี่ยเรามาสรุปรายได้กันดีกว่าโดยรายได้รวมเนี่ยจะอยู่ที่9ปรนหน้านะครับแต่ว่าต้องลบภาษี10%สักก่อนก็จะเหลืออยู่8ปันหน้าแล้วก็ต้องมาลบต้นทุนที่คิดได้เมื่อกี้นะครับอีก5 6 6 4จัดไปครับผม ก็จะได้กำไรเนี่ยอยู่ที่2892นะเครับเรียกได้ว่าขาดอีกประมาณ100ยไม่ถึง110เจมเนี่ยก็จะถึง3 0 0พแล้วนะครับและต้องบอกไว้ก่อนว่าของแลเนี่ยไม่ออกเลยนะครับพวกมอไซ์พวกเจาะแดงเนี่ยไม่โผล่เลยแต่ว่าได้อีเจ้าเจาะตัวนี้มามันก็600กว่าเจมเองนึกออกไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าดันตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดันที่น่าลงมากๆเลยนะครับเพราะว่าของแลไม่ดอบแต่ว่ากําไรได้เยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ฟนินนนนแ่อเอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันเข่า85จำนวน240รอบนั่นเองนีครับโดยสําหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกด, like, กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม